ชิบหายลืมปรับเบรก ลืมปรับเบรก โดน โดนอีกแล้วโดนอีกแล้ว ออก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  ออกออกนะจูบอก ยกเดี๋ยว ยกไปเลย โอเคนี่นะครับมาแล้วตัวแรก ไม้แรกเลยด้วย ครับตัวที่สองตัวนี้น่าจะ ไซส์ประมาณครึ่งกิโลได้ นี่นะครับ ไซส์เล็กกว่าเมื่อกี้นิดนึง เดี๋ยวเรารีบปลดปลาเอาปลาไปเก็บนะครับ
สวัสดีครับ ผมเมฆ MTF นะครับ ก็วันนี้เห็นอากาศดีนะครับ แล้วก็มีลมมีคลื่นนิดหน่อย ก็เลยว่าจะลองออกไปตกปลาเก๋าดูนะครับ ก็หมายที่เราจะไปในวันนี้เนี่ยจะเป็นหมายแนวกองหินกันคลื่นนะครับ หมายพวกนี้เนี่ยก็จะมีพวกปลาเก๋าปลากระพงกระพงขาวกระพงแดงอะไรพวกนี้นะครับ แต่วันนี้จะไปตามหาปลาเก๋านะครับ ก็เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันครับว่าวันนี้จะเป็นยังไงบ้าง จะมีผลงานมาให้เพื่อนๆได้ชมกันหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันเลย
อุปกรณ์ที่ผมเตรียมมาตกปลาเก๋าในวันนี้นะครับก็จะเป็นชุด spinning นะครับคันที่ผมใช้ก็จะเป็นคัน Pioneer Tiger Weight สิบสอง ยี่สิบห้า นะครับแล้วก็รอกที่ผมใช้ก็จะเป็นรอก Pelorus เบอร์ สี่พัน ส่วนสายที่ใช้ก็จะเป็นสาย Infinia Prestige ถัก สิบสอง นะครับขนาด พี อี สอง แล้วก็สายหน้าเป็น Fluorocarbon Invisible ขนาด ห้าสิบ ปอนด์นะครับ ก็อุปกรณ์ที่ผมเซตมาก็จะเป็นประมาณนี้เลย ส่วนเหยื่อที่ผมใช้ตกปลาเก๋านะครับ ก็จะเป็นพวกเหยื่อปลั๊กพวกนี้นะครับ จะเป็นปลั๊กดำลึก แล้วก็จะเป็นพวก ปลายาง อะไรพวกนี้นะครับ ก็จะเน้นอยู่สองแบบประมาณนี้จะเป็นเหยื่อปลั๊กกับเหยื่อปลายาง เหยื่อปลั๊กก็จะใช้ทั้งแบบทรงบินนาวยาวๆแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ ทรง แคล้งทรงอ้วนๆแบบนี้ก็ใช้ได้เหมือนกัน ก็เดี๋ยวเราก็ต้องลองไล่กันดูว่าวันนี้ปลา กินเหยื่อยาวหรือว่ากินเหยื่อสั้นนะครับ ก็เดี๋ยวเราต้องลองไล่กันดู หรือบางทีมันก็อาจจะกินปลายางเหมือนกัน เดี๋ยวเราก็ต้องลองไล่ดูอีกทีนึง แต่เดี๋ยวผมจะลองเล่นเป็นเหยื่อปลั๊กดูก่อนนะครับ ชิบหายลืมปรับเบรก ลืมปรับเบรก โอ้คลายเบรกไว้ลืมปรับเบรก เข้ารูเลย มาที่มาที่ <laughs> ลืมปรับเลขเล็กเดียว โอ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวน่าจะต้องลงไปเอานะครับเดี๋ยวตั้ง เอาของออกก่อนโทรศัพท์ เออ ลืมได้ไงวะเมื่อกี้ลืมปรับเบรก ยังน่าจะยังอยู่ ลืมปรับเลขเล็กเดียว <laughs> อันนี้เอากล้องแนบคอไปก่อน ออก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 
โอ้ยกบ
เดี๋ยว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 ออกออกนะจูบอกยกเดี๋ยว ยกไปเลย
มันกลัวผมนี่ว่ะ
โอ้ พอตีไม้เลขเล็กเดียว โดนแล้วไซส์สอง หายตึงด่ะ โอเคนี่นะครับมาแล้วตัวแรก ไม้แรกเลยด้วย ใช่สวยเลยนะครับก็เมื่อกี้ เมื่อกี้ลืมปรับเบรกไว้นะครับแล้วปลามันพาเข้ารู แล้วก็ เผลอกดปิดกล้องไปทีนึงด้วยนี่ใช้สวยเลยตัวนี้น่าจะโลกว่านะครับอาจจะ ไม่แน่ใจถึงสองกิโลหรือเปล่าเดี๋ยวต้องลองชั่งดู โอเคก็มาแล้วแต้มแรกของวันนี้ เอาใจดำน้ำเลยเหรอ เหยื่อเลย สี่ทองอันเหรอ เอานี้ตั้งไว้นี่นะ โอเค ตอนนี้เราก็เดินมากองที่สองแล้วนะครับ เมื่อกี้เราตกอยู่กองตรงนู้น ก็พอเราตกครบทั้งกองรอบกองแล้วนะครับ เราก็ย้ายเรื่อยๆ ย้ายไปทีละกองทีละกอง ก็ปลาเงียบๆนะครับ ไม่กัดเลย ก็หลังจากที่ได้ตัวเมื่อกี้ไปก็มีกัดแค่ทีเดียวนะครับ เดี๋ยวลองเปลี่ยนมาเล่น เป็นเหยื่อปลั๊กทรงมินนาวดูทรงยาวๆนะครับ เดี๋ยวลองดูว่า จะถูกใจปลาหรือเปล่า ก็เราเล่นเป็นสีทองไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองเปลี่ยนมาเล่นเป็น สีเขียวดูบ้าง น้ำวันนี้รู้สึกจะ ใส นิดๆนะครับ ต่อ ด้านบนจะออกใสนิดๆ ด้านล่างยังพอขุ่นๆอยู่ เดี๋ยวลองเล่นเป็นเหยื่อที่ดำลึกลงไปหน่อย ลงไปขุดหาปลาด้านล่าง โดน โดนนะครับ มีไซส์อีกแล้ว ตัวที่สองของวันนี้นะครับ โอ้หล่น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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ปลาอยู่นิ่งๆก่อนนะครับ โอเค นี่นะครับตัวที่สองตัวนี้น่าจะ ไซส์ประมาณครึ่งกิโลได้ โอ้ไซส์สวยเลย ก็ได้กับอุปกรณ์ชุดนี้เลยนะครับคัน Pioneer Tiger เวท สิบสอง ยี่สิบห้า นะครับ รอก็ Pioneer Pelorus เบอร์ สี่พัน สายก็ Engineer Prestige PE สอง นะครับ สายหน้าก็ Fluorocarbon Invisible ห้าสิบปอนด์ แล้วก็เหยื่อผมก็จะใส่เบ็ดของ วี โท นะครับตัวนี้ใส่เป็นเบอร์ ขนาดเบอร์สี่ นี่ โอเคเดี๋ยวเก็บปลาแล้วไปตามหาตัวต่อไปกันนะครับ โดนอีกแล้วโดนอีกแล้ว นี่นะครับ ตัวที่สาม ไม่สวยอีกแล้ว โอเค นี่เลย นี่ โอ้ นี่นะครับ ไซส์เล็กกว่าเมื่อกี้นิดนึง เดี๋ยวเรารีบปลดปลาเอาปลาไปเก็บนะครับปลากำลังกินอยู่ช่วงนี้ ช่วงมืดๆปลากินดีนะครับ โอ้หลายตัวเลยนะครับวันนี้ นี่นะครับผลงานของวันนี้ได้ไป สามตัวนะครับ ไซส์สวยๆเลย ก็อุปกรณ์ที่ผมใช้ในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นอุปกรณ์จากค่าย Pioneer นะครับ ชุดนี้เลย ก็สเปคตามที่ผมพูดไปตั้งแต่ตอนต้นคลิปนะครับ ก็ฝากไปด้วยนะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า จะไปตกปลาอะไรตกปลาที่ไหนก็ฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย